คือการแสดงโขนของสมเด็จพระนางเจ้าเนี่ย เขาจะมีขั้นตอนของการคัดเลือก ผู้แสดงซึ่งเป็นเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาร่วมแสดงด้วยอันนี้เป็นแนวพระราชดำริของท่านนะฮะก็เราก็มีการออดิชั่นเด็กเข้ามา ปีนี้เป็นปีที่ มีเด็กเข้ามาร่วมสมัครออดิชั่นเนี่ยมากที่สุดเท่าที่เราเคยผ่านมาเราดูความสามารถจริงๆเราไม่ได้ดูว่าเด็กคนนี้มาจากไหนอะไรต่างๆก็ปรากฏว่าเราก็เลือกได้ประมาณ10กว่าคนที่เป็นตัวเอกๆนะฮะ10ที่บอกว่า10กว่าคนเนี่ยหมายความถึงว่าผู้ที่ได้คัดเลือกเนี่ยเราจะได้ทุนทางด้านการศึกษาด้วยนะฮะก็ท่านผู้หญิงท่านก็มอบทุนการศึกษาให้ส่วนพวกที่เหลือเนี่ย เราก็ไม่ได้ทิ้งไปเลย เราก็จะให้เด็กพวกนั้นได้เข้ามาร่วมแสดงด้วยเพราะฉะนั้นในการแสดงครั้งนี้มันจะมีเด็กที่ออดิชั่นนะฮะแล้วก็ได้รับคัดเลือกกับไม่ได้คัดเลือกเนี่ยเราก็เอามาหมดนะฮะเพราะฉะนั้นเด็กก็ได้ร่วมแสดงเกือบจะหมดเกือบจะทุกคนนะถ้ามีบทบาทที่เหมาะสมสำหรับเขานะฮะก็มีความดีใจ ว่าในปัจจุบันเนี่ย เยาวชน ทางด้านที่มีความสามารถทางด้านนาฏศิลป์เนี่ยก็สนใจเริ่มแรกทีเดียวเนี่ยนะฮะเรื่องของการแต่งหน้าแต่งผมเนี่ยเราก็มีประสบการณ์อย่างผมอยู่ในกรมศิลปากรอยู่ในสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์มาเก่าเนี่ยก็จะแต่งในสไตล์ของเราแต่สมเด็จพระนางเจ้าเนี่ยท่านมีพระราชกระแส มาว่า ผู้ชายกับผู้หญิงทำไมแต่งหน้าเหมือนกันอย่างเงี้ยฮะ ผู้ชายก็ปากแดงเชียวอะไรต่างๆเนี่ยมันคือมันในสไตล์ที่เราเคยทำมันจะเป็นแบบนั้นนั้นก็เลยมีการค้นคว้าและปรับปรุงคุณมนตรีวัดละเอียดเนี่ย ท่านก็ มาร่วม คือได้รับพระสวนีมาผ่านทางคุณหญิงต้นเนี่ยฮะก็มาทำขึ้นมาก็ปรากฏว่าก็มีการ ศึกษาจากรูปแบบของ จิตรกรรมต่างๆแล้วก็มาปรับเพื่อจะใช้เพราะนั้นก็จะออกมาในลักษณะอย่างเนี้ยนะฮะซึ่งก็ลงตัว ในขณะเดียวกันในเรื่องของเสื้อผ้าเนี่ย เราก็อาจารย์วีรธรรมตระกูลเงินไทยเนี่ยก็จะออกแบบลวดลายแล้วก็ใช้ผ้าของศิลปาชีพเป็นหลักคือผ้าไหมของศิลปาชีพเนี่ยเราก็เอามาทำ ก็เพราะนั้นเราจะเห็นเสื้อผ้านี่ค่อนข้างที่จะละเอียดนะฮะเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายต่างๆนี่จะเรียนแบบของโบราณนะฮะของในราชสำนักแต่โบราณมันก็จะมีความละเอียด วิจิตร กว่าคณะอื่นๆที่ผ่านมานี่คือสองอย่างในขณะเดียวกันผมรับหน้าที่ในเรื่องของการแสดงเนี่ยผมก็จะต้องทำให้อย่างดีที่สุดอะไรที่ดีงามในอดีตเนี่ยเราก็จะเอามาใช้ในการแสดงกับทุกครั้งแต่ในขณะเดียวกันเราเข้าใจว่า ผู้ชมในปัจจุบันเนี่ยก็จะมี ความรู้สึกและก็ดูอะไรนานๆไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะปรับให้มันกระชับแต่อะไรก็ตามทั้งเพลงทั้งดนตรีอะไรต่างๆเนี่ยอะไรที่มันไพเราะอะไรที่มันดีงามมาแต่อดีตนี้ยังคงอยู่ ทั้งหมด ในการแสดงโขนของสมเด็จพระนางเจ้าครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นความวิจิตรงดงามเนี่ยอย่างคราวนี้ เราจะเห็นว่าชุดฝรั่งคู่เนี่ยไม่เคยออกมาแสดงเลย สืบทอดมาแต่ในครั้งรัชกาลที่2แล้วเราก็รักษาไว้ในสถาบันบัณฑิตของเราเนี่ยแล้วคราวนี้เราก็เอาออกมาแสดงเป็นโอกาสพิเศษจริงๆโชคดีมากนะฮะโชคดีมากที่ได้ดูสิ่งที่เป็นต้องเรียกว่าล้ำเลิศของกระบวนท่านาฏศิลป์ไทย
แสดงเป็นทศกัณฐ์นะครับ ทศกัณฐ์ก็ เป็นต้นเหตุที่เรารู้ครับเป็นต้นเหตุของการทำศึกสงครามในครั้งนี้นะครับ พอทศกัณฐ์ทราบว่า พระรามเนี่ยให้กองทัพจองถนนข้ามมา ก็ไม่อยากให้ทำสำเร็จครับก็เลยใช้ไหว้วานให้ลูกของตัวเองนั้น ไปคาบขนก้อนศิลาเพื่อไม่ให้ทำเป็นถนนข้ามมาได้นะครับ พอได้รับบททศกัณฐ์ ก็ต้องมีความ คิดที่จะวางแผนต่างๆนานาที่จะทำไงก็ได้ไม่ให้พระรามมาชิงนางสีดาคืนไปได้ครับ ผม ในรอบที่เสด็จพระราชดำเนินผมเล่นเป็นตัวที่ยกรบนะครับ ด้วยมีรูปร่างที่ใหญ่ใหญ่แล้วก็แข็งแรงก็เลย คุณครูก็เลยเลือกให้ไป ยกรบครับผมภูมิใจนะครับ ที่เราเรียนมาตั้งแต่เด็กๆเล็กๆแล้วก็มา ประสบความสำเร็จได้ในวันนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งเราก็ได้ถ่ายทอดให้กับ ลูกศิษย์ที่เป็นรุ่นๆต่อไปที่จะขึ้นมาทดแทนเราเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับรู้สึก ภูมิใจครับ ชุดนี้เป็นชุดที่สร้างขึ้นมาใหม่ครับ ในปี 2550 เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่คือลอกเลียนแบบจาก ชุดเดิมไฮไลท์มันจริงเนี่ย ผมว่ามันอยู่ตรงตอนที่จองถนนเสร็จแล้วครับ กำลังข้ามสมุทรนะครับคือไฮไลท์ของการแสดงชุดจองถนนนี่เลยครับ และอีกฉากนึงที่ผมชอบที่ผมได้เข้าไปดูก็คือฉากที่ ใต้น้ำครับ หนุมานเขาจะ ลงไปจับนางสุวรรณมัจฉาสุพรรณมัจฉาครับใต้น้ำสวยครับ ใช่ครับทำให้โขนดีขึ้นครับให้โขนดูดีน่าดูสนุกขึ้นครับ